จะขอคุณเมย์ผมว่าอาจารย์
ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ น้อมสักการะองค์พระภูมิเทวาและ ศาลตายายครับ อิมินาสักกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะบิดรมารดาอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะครูอาจาริยังอภิปูชยามิ สลัชชังเสสนังสพันธุงนิรันทังปริตานุภาโว สทารักขตุติปริตวานะเมตังสเมตาพทันตาอวิขิตาจิตตาปริตตังพนันตุสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักโคโมกทังสักเกกาเมจรูเป คิริสิกะละจเตจันจริเขวิมาเนทีเปรัตเถ จะคาเมตรุวนะหะหะเนเกหะวัตถุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชาระชาระวิสเมยักขะคันธรรมพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาโทเวเนสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมพทันตาอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอวโรกาสอาราธนาอัญเชิญเทพยาเจ้าทั้งหลายทั้ง16ห้องช่องชั้นฟ้าสุราลัยตลอดลงมาถึงภูเขาเหล่ากาภูมิสถานวัดวาอารามที่อยู่ณสถานที่นี้ล้วนแต่ตนดีวิเศษสุขจงมาประจำจงมาปกปักรักษายังโพยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกขอบขันธสันดานแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดๆขออย่าให้ขัดข้องในพระทัยให้ได้สมหวังสมความปรารถนาจงทุกประการเถิดสิทธิอธิเดชพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา10 นิ้วของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพนมหัตถ์น้อมนมัสการขึ้นเหนือเสียงตามธูปเทียนบูชาครูบาอาจารย์วันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดีเป็นดิถีวันมงคลชัยของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระบารมีปกเกศาขออัญเชิญลาวเทพพยดาและพรหมเทวันทุกชั้นฟ้าอีกทั้งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเลืองเดชและขาวไทยเทเวศทุกทิศา โปรดจงมาสู่สโมสรประชุมช่วยอำนวยชัยมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐม อันว่าได้เลิกดีที่อุดมเป็นมงคลเลิกให้เบิกชัยขออัญเชิญท่านทั้งหลายเข้าสู่ปรำพิธีณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้าอิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นเหนือคิ้วพนมนมัสการข้าพเจ้าทั้งหลายขอรำลึกสรรเสริญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณพระอาจารย์10คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาศาสตร์คุณพระอุปชาคุณพระธรณี21คุณพระคงคา12คุณพระเพลิง6คุณพระพาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณอัศวะคุณปัสสาวะคุณมิสวะคุณณดวงแก้วสามประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4คุณนิพพาน1จึงรวมเป็น9คือคุณนวโลกุตตรธรรมด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอทำการสิ่งใดๆขอจงประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณฤาษีปรายโกฏคุณพระฤาษีตามัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีเพชรฉลูกันคุณพระฤาษีทั้ง108ตนอันทรงฤทธาคุณพระพิฆเนศคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาฬคุณพระนารายณ์อวตารคุณจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแก่ฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้ง30 ทัศอันเป็นบารมีคุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลคุณพระพรหมวิหารสี่คุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอุปคุตเถระคุณพระภวัมบดีคุณพระตรีนิสิงเหคุณเลขยันพันคาถาคุณวาและคุณยาคุณตะกุดพิสมรผ้าประเจียนและมงคลคุณพระมหาศาสตราอันเลืองเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระพฤหัสบดี19คุณพระราหูเจ้า12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันได้อุบัติมาขอให้ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีพระวันตุเต ต่อไปก็ ทำน้ำมนต์สักนิดนะครับเรามาทำโครงการน้ำมนต์กัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคือองค์พระคุกุสันโธโมคือโกนาคมโนพุทธคือพระพุทธกัสสโป ทาคือพระสัมมาโคดมยะคือพระศรียะเมตไตรขอเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงลงมากำลาปราบมารภัยดีทั้งผู้ฝูงปีศาจราชทูตทั้งผีพูดผีพายผีเปรตอสุรกายแห้งมารยาอันทำให้มีโรคและโรคาสารพัดอาวุธทั้งหลายขอให้เกลียวกราดทั้งสิงสาราสัตว์ที่ร้ายกาจทั้งอุบาทและจังไรทั้งคุณใสทั้งคุณคนอันเขาใช้มาเบื้องต่ำและเบื้องบนอีกทั้งคุณผีและคุณคนภาพยนตร์และอาถรรพ์ที่เขาฝังไว้นะ หนทางกลางประตูยนต์ขอเดชะพระสัพพัญญูจงมาลาทำลายล้างด้วยอวิชชาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาคุณพระสังฆเจ้าผู้ทรงศีลบริสุทธิ์มานั่งตั้งสวดพระพุทธมนต์ รับด้วยสายศีลเป็นมงคล วงหม้อน้ำเข้าสามชั้นลากโทษทันสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดจังไรอย่าเข้ามาก้ำกายออกไปณพุทธังจักรวาลังอาหังปิตังชนามิธัมมังจักรวาลังอาหังปิตังชนามิสังฆังจักรวาลังอาหังปิตังชนามิขอให้ปราศจากภัยหนีออกไปนอกจักรวาลอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสสีโลเมพุทธเทวันจะละลาเตพมะเทวตาอัฏฐเทนะลากันเจวะทะเถปะละเมสุระปาเทยะเพชรฉลูกันจะสัพพะกัมมะประสิทธิเมสมุหติสมุหตาสมุหาเสนาลุยยะถอนยะทัชชะมะอุมุมมะหิโอกาเสติอิฐาหิ ต่อไปก็จะเชิญพระภูมิท่าน ขึ้นสู่ ศาลของท่านนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสักเกข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยาเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในกามาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในกามภพจรูเปอยู่ในรูปภพคือโสรบมหาพรหมคิริสิขระตเตอีกทั้งเทพยาเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและภูหายอดคีรีจันทริเขวิมาเนอยู่ในอากาศวิมานมณฑลทองทีเปรัตเถจคาเม ซึ่งสิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองทองใหญ่น้อยตลุวนะกหะเนเทพยาเจ้าอยู่ในหมู่ไพรพฤกษาสารเคหวัตถุมหิตเขเตซึ่งสิงสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชนบทภุมมาจยันตุเทวาซึ่งสิงสถิตอยู่ไร่นาสวนพระภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ยในวันนี้จงบอกให้พร้อมกันชาละชาละวิสเปอีกทั้งเทพยาเจ้าจึงสิงสถิตอยู่ในวงหนองคลองบึงบางแม่น้ำใหญ่ไทยพฤกษาย่อมย่าระดาวันที่เสมอกันก็ดีไม่เสมอกันก็ดียักขะคันธรรมพนาคาอีกทั้งยักษาคนทันคุทานาคาที่ทันตาสันติเกยังเทพยาเจ้าซึ่งถิงสถิตอยู่ในสถานที่ใดๆก็ดีมุนิวะละวะจนังข้าพเจ้าขออัญเชิญมายังพิธีแห่งนี้สาธโวเมสุนันโตอีกทั้งสัตบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายธรรมสวนกาโรอายัมพทันตาถึงเวลาเลิกงามยามดีข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาสดับรับฟังพระสัจธรรมจงพร้อมกันอายัมพทันตาข้าพเจ้าจะขอตั้งศาลพระภูมิในเวลานี้โปรดจงมาอำนวยอวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าและเจ้าของบ้านจงเป็นสิริมงคล สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเทวา รักษาที่ซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูมิประเทศเขตพระธรณีสถานอันท่านเจ้าบ้านคุณอานนท์แก้วมโนลมและครอบครัวตั้งศาลขออัญเชิญมาปฏิพัฒน์พระภูมิเทวารักษาที่จงขึ้นสถิตณบนศาลหลังนี้ขอจงรักษาสุทัณวัฒน์ในสถานเขตเคหสถานโดยท่านเจ้าของบ้านผู้ภักดีคุณอานนท์แก้วมโนลมและครอบครัวตั้งเครื่องพีพักษาสังเวยให้ตามเฉลยวัฒนนิยมสุคนพร้อมเครื่องหอมประพรมท่านเจ้าของบ้านคุณอานนท์แก้วมโนลมและครอบครัวตั้งใจบรรจงจัดสารพัดเป็นพิเศษข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเทวาเสด็จมารับเครื่องวรามิสังเวยข้าบวงสรวงเทวสการรักษาโภชนาหารพร้อมด้วยข้าวหวานของมนุษย์อันบริสุทธิ์อุดมฤกษ์ข้าบรรเจิดบรรจงถวายขอพระชัยมงคลภูมิเทวาแห่งเจ้ากรุงพาลีประทานมาขอพระภูมิเทวารักษาที่จงกำจัดผีพูดและผีพายตลอดทั้งสัตว์ร้ายเปรตอสูรกายอมนุษย์ทั้งหลายและมนุษย์กะขระทั้งพฤกษาชาติทั้งหลายต้นไม้ที่เป็นจังไรแรงอุบาททั้งหลายซึ่งอยู่ในนามผีอันตรายอปายิภัยอยู่ใต้ภูมิและบนภูมิจงขับขนออกไปให้ห่างจากเขตนี้พระราชภัยอัคคีภัยโจรภัยโลคาภัยทั้งหลายต่างๆนานาจักปีทาเป็นอุบาทขอให้พระภูมิเทวารักษาที่จงกำจัดให้ขาดอย่าให้มีอสนีบาตตกต้องภัยทั้งปวงและทุกเวทนาพยาธิอันใดๆก็ดีจงกำจัดออกไป อย่าให้มีเขตของเจ้าของบ้านนี้คุณอนนท์แก้วมโนลมและครอบครัวขอให้พระภูมิเจ้าที่จงรักษาตลอดกาลและกรรมเวลาแต่เก่าก่อนขอให้เทพเจ้าจงกำจัดไปด้วยพระพรชัยแห่งเจ้ากรุงพาลีขอให้เจ้าบ้านนี้คุณอนนท์แก้วมโนลมและครอบครัวจงเจริญศรีสวัสดีมีชัยเถิดต่อไปเราจะถวายเครื่องสังเวยนังสักการะวันธนานังสุขะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังสัพพิวาลังอุทกังวลังอาคันชันตุภูริบุญชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวา ตังติเปตุเขอนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยะสะวัฒโกภาระวัฒโกวันะวัฒโกสุขะวัฒโกสาธุสาธุสาธุ รวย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 แล้วก็รวยอีกครับ ยัสสนุสารเนนามะอัตริเถ ปิปานิโนปฏิฆะมติคันชันติภูมิยังวิริยะสัพพทาสัพพุปัทวะชาลัมหายักขโชลาสิคัมภวาคณะนานันจมุตตานังปฏิตันตัมปนามะเหสิโลเมขอเดชะพระภูมิเทวารักษาที่รับพระพรชัยจากเจ้ากรุงพาลีมาขอให้วัฒนาถาวรสิ่งสุขเป็นเจ้าของบ้านนี้คุณอนนท์แก้วมโนลมและครอบครัวให้มั่งมีเงินทองทรัพย์พัสดุข้าวของเมืองนองอีกทั้งวัฏฐานต่างๆทุกสรรพสิ่งใดๆทั้งอุปโภคบริโภคจงเจริญวัฒนาตลอดกาลอายุสักพันยืนยาวพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลานเหลนโหลนปราศจากทุกโรคภัยทั้งปวงสาธุชนสรรเสริญโสติชัยยะพระวันตุเตสาธุสาธุสาธุ ครับ